ใครได้ดูคลิปเซนบ้าง มีใครเห็นหลังบ้านเซนแล้วบ้างวันนี้นะคะทุกคน สวัสดีคุณลิน สวัสดีคุณจิงกระเบล สวัสดีคุณพี่หมี สวัสดีคุณทูนค่ะ สวัสดีคุณกุ้ง สวัสดีคุณก้อย อ่ะ หลายๆคนถามว่าโค้ชเซนขอดูหลังบ้านหน่อยว่าไลฟ์ยังไงใช่ไหมอ่ะมามามาจะให้ดูนะคะ ระหว่างรอเพื่อนเข้ามาจะให้ดูว่าเซนไลฟ์ยังไงเนาะ อ่ะโอเค มา อยากเห็นหลังบ้านไหมอ่ะฝากช่วยกันแชร์ นี่คือเวลาเซนไลฟ์นะคะทุกคน เซนก็ไลฟ์แบบนี้นะคะทุกคน ตึง เห็นไหมหลังบ้าน หลังบ้าน อันนี้ละอันนี้ก็ไลฟ์ครบทุกช่องทางนะคะทุกคนนี่คือหลังบ้านอุปกรณ์หลังบ้านเห็นไหมอ่ะฝากช่วยกันแชร์ใครอยากเห็นวิธีการไลฟ์ของเซนนะคะ ก็ไลฟ์อย่างนี้เลยนะคะทุกคนเห็นไหมไลฟ์อย่างนี้เลย นี่อุปกรณ์หลังบ้านนะคะทุกคน <laughs> โอเคโอเคไหมโอเคไหมอ่ะสวัสดีจ้าสวัสดีคุณป๊อปนะคะ สวัสดีคุณกุ๊กไก่สวัสดีคุณน้องจันทนา สวัสดีคุณเนมด้วยนะคะ สวัสดีทุกช่องทางนะคะ วันนี้ก็จะไลฟ์ทั้งไทยเมืองอังกฤษปนๆกันไปนะคะพี่เซนใช้โปรแกรมอะไร โอ้หลายโปรแกรมมากที่รักหลายโปรแกรมมาก